เอามาดูเพิ่นแสดงหยังเนี่ยนะ โอ้ <laughs> หาหยังเหรอเธอ ฮะ เอา สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ มาอยู่กับ ดี ซี เจ็ดสิบอีกแล้วครับท่าน โอ้ จักกระโดดมาหมอบอะยังเนาะเมื่อกี้ ปาติโถ ตกใจเม็ดเลย โอ้ โอ้โดดลงจากรถหมอบเอาหมอบเอาแล้วก็วิ่งขึ้นรถคืน ฝากผลงานด้วยนะครับ ยังไม่ดัง นู่นโอ้โอ้โอ้ วิ่งตกจากรถกระโดดอะไรไล่ตีกันเลยไม่ได้โมโหกันเนอะจับหนู โอ้รถเกี่ยวก็เกี่ยวไปไอ้คนได้กนรก็ โดดลงไหม อุ้ยสุดยอดว่ะ อืม ฮึบโอ้ยกนรกัดมือด้วยนะ โอ้ โอ้ ได้นูนาพาโชคปะนี่โอ้นู่วอยปรกนู่ อาบอง สงสัยอยากลงแล้วบัดนี้ ได้หนูเลยอยากไปกินหนู <laughs> เอ้ย เอาเบรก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 ยี่ลืม control นาเลี้ยตุ้ม มือสองมือหนึ่งมือสองที่โชว์จำเนี่ยพอเกียร์พอ
รายการเรือมั่นหน่อย
อืม มาดูครับ มือใหม่นะครับนี่ อุ้ยสุดยอด ดูเพิ่นเดินนี่นี่นี่ มันต้องนี้มันต้องเกี่ยวระดับนี้เกียนตึบอย่างนี้ จะมัน ยังจะได้ข้าวหลายตันมาดิ ดู พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ มันต้องทำผลงานอย่างนี้โอ้ มาวนทำไมวนทำไมโอ้ยคุณเข้าตาปะเนี่ย ต้องจังซี่ไหม เดี๋ยวจะพามาเดินตามเลยว่ายังไงเนี่ย เอาจะมาดูเพิ่นขับรถ นำกัน พุ่นนะพุ่นนะตะเลิดตะเลิดสกิลตะเลิดพุ่นนะ ถอยถอยถอยไปนี่ เฮ้ยฝีมือล้วนวะฝีมือจริงๆนะเนี่ย พ่อใช้ฝีมือพี่หมอ เราบอกแล้วไรไม่เกี่ยวเกี่ยวฝีมือล้วนๆจ้ะ แต่นะ เจ้าของนายาฟ้าวเร่งเด้ เดี๋ยวค่อยเกี่ยวโบงามเลยครับเด้อ ยืนชมผลงานผมจังซีไปก่อน เดี๋ยวผมเก่งก่อนเดี๋ยวผมจะขับเร็วกว่านี้เด้อ <laughs> เจ้าเจ้าของนายอยากบรรทุกแล้วอ่ะ เจ้าของนายกมือให้สัญญาณอยากบรรทุกข้าวแล้วอ่ะยังไม่ได้สักรอบเลยอ่ะ ก็บอกแล้วว่างานฝีมือรถ ผมนะเออ อืม ไรไม่เกี่ยวเกี่ยวไอ้ ข้าวอย่างเดียวอืม สุดจัดประหลัดบอกมานี่ มาเพิ่นเบิ่งเด้อครับ ท่านใดที่อยาก ติดต่อไปเกี่ยวก็ติดต่อได้เด้อครับเด้อ แต่อย่าไกลหลายเพิ่นไม่ไปดอก เอ้ย เอ้ย เพิ่นมองแต่เคียวแล้ว เก็บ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 นู่นน่ะ โอ้ หมดคำสีวาวเด้ นี่ผมชอบไปตรงนี้แหละวนนี่แหละโอ้ย นี่นี่นี่ เอ้ยออกมาออกมาไม่ต้องฟ้าไปคุมเขาเพิ่นหรอกอืม เพิ่นมือใหม่ กดดันเพิ่นหลาย เดี๋ยวเพิ่นก็ขับเหยียบมัดแล้วก็ข้าวนั่นน่ะ <laughs> โอ้โห ไทยสิติดต่อก็ติดต่อได้เด้อครับเด้อ เพิ่นเกี่ยวนิ่มเพิ่นเกี่ยวนิ่งเพิ่นเกี่ยวใจเย็น เพิ่นกลับรถไกลได้หมดครับ บ่ต้องรีบบ่ต้องเร่งครับ ฟาวเสร็จแน่นอน แหมเพิ่นเพิ่นดูเพิ่น นี่ ดูสะก่อนนี่ มาดับนะ อืม โอ้ เพิ่น ติชมได้เด้อสองท่านนั่นน่ะ เป็นหยังเลยมาดิโอ้ยเกี่ยวมือเร็วกว่าบ่โอ้ยเกี่ยวรถดีแล้ว โอ้หายนกนางนวลก็เยอะเนี่ยนกเจ ไงนกอะไรดอก ผมนี่อยากให้มันติดหลายเด้อ ไอ้มือใหม่ผู้นี้น่ะ มันจะเฮ็ดจังได ผมก็อยากรู้เหมือนกันเลย แต่ดูแล้วไม่น่าติดดอก อืม แหมงานฝีมือจริงๆเลยท่านผู้นี้เลย ยอมยอมเพิ่น เก็บให้เจ้าของนานี่สบายไม่ต้องเดินเก็บตามดอกครับ เดี๋ยวเพิ่นสิจัดการเองบัดนี้ โอ้ว้าวลาวเลยแหละบัดนี้ อืมอารมณ์พาไป <laughs> โอ้ยมือสองมือสามเดินอยากขับแล้ว <laughs> โอ้โห คลิปนี้อาจจะยาวเด้อมาเบิ่ง มือใหม่หัดขับมันม่วนจังซี่ก็เลย อัดคลิปให้ดูยาวๆครับ เพื่อจะมีอ่า เอฟ ซี ท่านใด คอมเมนต์บอกรายละเอียดว่าขับจังส่งขับจังซี่นะแม่ โอ้ยเพิ่นว่าไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวคอยเองมาเนี่ย เดี๋ยวมาดูเพิ่นขึ้นเด้อ ถ้าเพิ่นไม่รู้นี่มัน จะคว่ำเด้ถ้ามันหนัก เขาห้ามขึ้นเด้ ผมก็บอกเพิ่นบ่ได้เด้อดูดูดู ระวังเด้อระวังเด้อ มันจะขึ้นอันนี้เด้ เออต้องรีบวางกระเหนียวเด้เออแต่พุ่นน่ะ เออ ถ้าไม่รู้เทคนิคมันจะหงายหลังเด้ เกเรเด้ครับ หนักมันหนัก อันนี้เพิ่นน่าจะรู้ เพิ่นฮู้ตัว แหมลุ้นจนนึกว่าไม่รู้ อันนี้เปลี่ยนโชเฟอร์แล้วเมื่อกี้ลงแล้วเอาได้นูแล้วไปแล้วนู คลิปนี้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวมาติดตามชมในคลิปต่อไปครับสำหรับ มือใหม่ครับกำลังเพลิดเพลินในการขับ ไรไม่เกี่ยวครับเกี่ยวฝีมือครับ มือวะมือวะ